สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพาคุณผู้ชมมาดูรากนะครับ ที่ผมได้ทำการ ตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ คือ ตัด รากที่เขาเป็นรากรอบอยู่แล้วนะคะ ตัดทดนะครับ พอตัดทดปุ๊บก็เขี่ยงออกนะครับ แล้วทีนี้เขาก็จะมีการสร้างเยื่อ เขาเรียกว่าอะไรเยื่อเจริญตรงนี้นะคะ แล้วก็พอสร้างเยื่อเจริญปุ๊บเขาก็จะแตกกิ่งนะครับ เวลาไม้ท่านใดที่ เขี่ยงนะครับ แล้ว เราไม่มีตานะครับ ก็อย่าเพิ่งนี่นะครับ อย่าเพิ่งแบบว่าถอดใจว่าน้องจะไม่เกิดนะครับ เราให้เขาสร้างเยื่อเจริญสร้างหูดนะครับ สร้างหูดเดี๋ยวเราจะมีตาแบบนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวก็จะมีตาแบบนี้ออกมาแล้วค่อยมาคัดนะครับ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรากก่อนนะคะว่ารากที่เราได้ทดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะไม่ถ่ายให้เห็นข้างบนนะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะ อยากสางดูรากแล้วก็เดี๋ยวจะหาหน้าไม้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาใส่ไว้ในกระถางเดิมนะครับ แล้วเราสร้างให้จบก่อนเราค่อยเปลี่ยนกระถางทีเดียวนะคะ เพราะว่าเพมหน้าถ้าต้นจิ๋วๆแบบนี้เราสร้างให้จบเราค่อยเปลี่ยนกระถางได้นะครับ ดีกว่าสร้างแบบว่าแค่60แล้วลงกระถางจิ๋วฮะน้อง กิ่งก้านสาขาเขาก็จะโตแบบไม่ได้ดั่งใจนะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าฐานรากเขาเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ผมได้ทดรากแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆคัดไปนะครับ อันนี้เอาออก เอาออก เอาออก นี่รากจริงตอนรากเขาจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าผมจะเอาตรงไหนกิ่งไหนเป็นหน้าไม้ แค่นี้มาดูกันนะว่าผมจะเอาตรงไหนเป็นหน้าไม้นะ ทางนี้ดูเหมือนจะไม่สวย ทางนี้ ก็ไม่สวย อากาศก็ร้อนฮะ อากาศข้างนอกก็ร้อน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นนี่ เป็นที่ผมได้ทำการตัด นะครับ ตัดแล้วก็ให้มีรากใหม่ออกมานะครับ นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นี่ ตรงนี้รอยตัดเห็นไหมฮะ นี่ แล้วผมจะใช้อันนี้ อันนี้ไม่เอานะ ตัดเลยดีกว่า จะตัดออกนะ ถึงรากเขาจะไม่แบบว่าไม่ดู perfect อะไรนะ แต่ก็จะดูเป็นแบบ ก็จะดูไอ้นี่นิดนึงดูเป็นรากแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้รากตรงนี้ มันเสียไปนะ ตรงนี้อาจจะใช้ตรงนี้ ดึงมาทับนี่นะคะ ตรงนี้ที่ตรงนี้แบบให้รากเยอะมากเลยนะ ไอ้ที่รากที่แบบต้องการที่จะให้ออกก็ไม่ออกเด้อ ตัดออก นะครับ ไม่ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ต้องจำมาขึ้นใจเลยนะว่าบอนไซคือเป็นงานที่จะต้องใช้เวลาระยะเวลา ดังนั้นไม่ควรไปใจร้อนกับเขานะคะ ไม่ควรไปใจร้อนกับเขา ค่อยๆทำค่อยๆดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเอานะ ผมอาจจะใช้เวลาในการอัดแล้วก็ตัดต่อนานเหมือนกันนะ <laughs> ยังไงก็ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะจ๊ะ อันนี้อาจจะ มาอยู่ตรงนี้เพื่อให้ดูมี รากที่ ช่วยเขาบ้างนะคะ คือตรงนี้เขาด้วนไปนะ เราก็จะเอาจากรากจากตรงเนี้ยดึงมาตรงนี้นะคะ คือแบบช่วยเขาแล้วทำให้เขาดูสวยขึ้นมานะคะ ตรงนี้เขามีรากอยู่แล้วนะ ก็จะตัดออก ค่อยๆทำนะครับ ผมกำลังคิดว่าจะใช้รากข้างบนเนี่ยมา ทำให้เขาดูมี รากนะคะ ทำให้เขาดูเป็นแบบ ให้สวยขึ้นมาได้นะ นี่เอามา จัดมาตรงนี้ให้เขาเป็นรากดูแบบ ไม่แหว่งนะ รากเส้นใหญ่ตรงนี้ อึ๊บ อย่าขาดนะจ๊ะอย่าขาดเด้อ นี่ แล้วก็จัดรากให้ใหม่นะครับ การคนที่เล่นบอนไซนี่มือจะต้องเลอะนะครับ ถ้ามือไม่เลอะนี่ เรียกได้ว่าแบบไม่ใช่เล่นบอนไซนะ <laughs> มือต้องเลอะเพราะว่าเราต้องจับดินทุกวันเนาะ เอาล่ะมันจะมีกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะกิ่งนี้ผมจะไม่เอานะ หรือจะเอาไว้ก่อน มันดูเบิ้ลกันนะมันดูซ้อนกันอย่างนี้นะ มันตัดออกเลยก็ได้นะ นี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัวเหล็กไอ้ลวดมันล็อกเอาไว้นะ คือรากเขาไม่ได้ perfect นะคะทำยังไงก็ได้ให้รากเขา perfect นะครับ เอาแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกหน้าไม้กันนะ การเลือกหน้าไม้ก็ควรเลือกจากเริ่มต้นจากรากนะครับ ตำแหน่งตรงไหน มีรากสวยแล้วก็เอาตรงนั้นนะ แล้วตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะสวย ส่วนจริงๆนะชอบตรงนี้นะคะแต่ว่ารากเขาตรงนี้จะไม่สวยนะคะ เอาล่ะผมจะตรงนี้นะคะจุดนี้นะครับคือรากเขาแหว่ง เหมือนตอนที่ผมตัดไปเมื่อกี้รากเขาขาดนะครับผมเอาตรงนี้มา ซ่อมก่อนนะครับเอามาซ่อมให้เขา ประมาณว่าทำให้รากแล้วเขาดูดีขึ้นมานะครับเพราะว่ารากเขาไม่ค่อย perfect เท่าไหร่ รากเขาไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะ ก็ค่อยๆซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมให้เขาดูดีนะครับ ชึบ ก็เป็นการซ่อม เหมือนกับว่าดึงอันบนนะคะลงมาเพื่อที่ทำให้เขาดูเป็นรากที่สวยงาม นะครับ ชึบ อันนี้มันซ้อนกันเนาะตัดออก มาทดตรงนี้นะคะมาทดแทนตรงนี้นะ ลากตัวนี้ออกนะจ๊ะ แล้วก็ ต่อไปนะครับตรงนี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้ก่อนที่จะตัดต่อคงน่าจะสัก50 นาทีนะคะคุณผู้ชม ต้องใช้เวลาตัดต่อนะคุณผู้ชมดังนั้น ก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับ คุณผู้ชมขอบอกไว้นิดนึงนะคุณผู้ชมดูคลิปให้จบแล้วค่อยคอมเมนต์นะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะครับ ไม่งั้นจะไม่ขึ้นคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมเขียนมานะคะต้องดูคลิปให้จบนะคะไม่งั้นก็ นั่นแหละต้องดูคลิปให้จบ ถึงคอมเมนต์มานะคะผมถึงจะเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ นะ เมื่อกี้ลืมกดนะ <laughs> รากเมื่อกี้ ลืมกดถ่ายนะก็ผมได้ทำการ ดึงรากตรงนี้มาแล้วก็ล็อกตรงนี้เรียบร้อย ต่อไปตรงนี้จะมีรากเส้นนี้อยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้กดลงมานะครับ แล้วเมื่อกี้ขอไปฉีดน้ำนะครับเพื่อทำให้เขาเห็นให้คุณผู้ชมได้เห็นราก กันชัดๆนะครับ จากที่เราทำใหม่ให้เขาดูเป็นธรรมชาตินะครับหลังจากนั้นนะครับพอรากเขาโตนะคะ ข้างบ้านก่อสร้างอยู่ <laughs> หลังจากนั้นนะคะพอรากเขาโตแล้วค่อย มาจัดอีกก็ได้นะครับ เอาละส่วนตัวแล้วผมชอบหน้านี้นะครับ แต่เดี๋ยวขออนุญาตปลูกให้เขาฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ ค่อยมาเลือกอีกทีว่าจะเอาหน้านี้หรือเปล่า นะ เดี๋ยวให้มาดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวให้โตแล้วผมจะเขี่ยรากออกใหม่ รากออกให้หมดเลย แล้วก็ดูว่าผมจะเอาหน้าไหนกันนะครับ แล้วข้างบนเนี่ยไม่ต้องนี่ไม่ต้องยากเลยนะคะ ผมจะทำเป็นพุ่มนะครับ คือ อาจจะไล่ตัดข้อตรงนี้ออกก่อนนะฮะ ตรงนี้ข้อนี้ ตัดทดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัดเพื่อให้กิ่งตรงข้างล่างนี้ออกด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ตัดตรงนี้กิ่งพวกนี้จะไม่ออกแล้วมันจะดู มันจะเป็นพุ่มบน ซึ่งมันไม่สวยค่ะ มันต้องไล่ตัดข้อนี้นะ แล้วก็กิ่งตรงนี้เผื่อจะกิ่งตัวนี้ออกมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาข้อข้างบนเลยเนี่ย มันไม่สวยอ่ะ มันต้องย่อก่อน คล้ายๆกับว่า เขาเรียกว่าอะไรผมพูดไม่ถูก ตอนนี้อากาศร้อนแล้วก็เสียงรบกวนเยอะค่ะ แล้วก็ทำให้ผมไม่มีสมาธิในการพูด <laughs> อาจจะตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้อ นับจากตรงนี้ก็เป็น2ข้อนะครับ แล้วก็ตัด2ข้อแล้วก็ตัด เพื่อที่ให้เขาแตกตรงนี้ นะคะ ถ้าเราเริ่มตัดตรงนี้ให้เป็นพุ่มตรงนี้ ผมว่ามันดูสูงไปนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ กับการ ตั้งชื่อคลิปนี้ว่ายังไงดีล่ะ ชื่อว่า น้องเพรมน่าเสริมราก EP 1 แล้วกันนะ น้องเพรมน่า น้องเพรมน่าเสริมรากอ่ะ EP 1 นะครับ ถ้าใครอยากดู EP 2 กดไลค์กดติดตามนะจ๊ะ แล้วมันจะเด้งเข้าไปหน้าฟีดของคุณผู้ชมเด้อ ถ้าไม่กดติดตามก็ไม่ได้ติด แล้วก็เอาดินมาใส่นะครับ แล้วก็ พอเอาใส่ตรงนี้แล้วเอาดินมาใส่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปรดน้ำ น้ำก็จะยุบลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามา ตุ้มของเราเนี่ยมาวัด แล้วก็จัดดีๆนะฮะ ขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งนะ พอใส่ดินลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตุ้มนะคะ ตุ้ม จัดดูดีๆนะคะ อย่าให้เขาเอนนะครับ ให้เขาอยู่ตรงๆนะครับ มองทุกมุมนะครับ มองทุกมุมดีๆ แล้วก็ให้เขาอยู่ตรงๆ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะเกี่ยวพันไปถึงตอนที่เรา เริ่มทำพุ่มแล้วนะครับ เราจะได้รู้ว่า เราต้องจัดให้เสร็จตั้งแต่แรกนะครับ ที่ไม่ perfect ของเรา ไม่สมประกอบของเรานะ เดี๋ยวไม่แน่นะคะ ไม่แน่ถ้ารากอ้วนๆแล้วนะครับ ถ้าผมเปิดรากออกมาดู รอบหน้าอาจจะสวยก็ได้นะ ใครจะไปรู้เด้อ นะครับ อันนี้ใครยังไม่รู้ ใครยังไม่ได้ดูนะคะ เป็นที่ตักดินสำหรับแคคตัสกับบอนไซนะครับ ผมทำไว้ในคลิปที่แล้วนะจ๊ะ ไปดูได้เลยเด้อ มันง่ายแล้วก็ตักดินง่ายแล้ว มันจะได้ไม่เปื้อนเล็บแบบนี้นะ <laughs> อันนี้มันเปื้อนเล็บ เล็บที่เปื้อนก็เพราะว่าเราได้ไปสัมผัสดูรากเขานั่นนะ ใส่ไปเลยต้นเมเปิลเพรมน่าของเรานะ <laughs> เมเปิลเพรมน่า <laughs> นะครับ ท่านใดที่สามารถมีเขาเรียกว่าอะไร ท่านใดคุณผู้ชมที่มีต้นไม้สวยๆ จิ๋วๆ เอามาอวดได้ที่เพจ Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้ด้วยนะครับ เอามาแลกกันเขาเรียกว่าอะไร เอามาส่งกันบ้านด้วยเด้อนะ ส่งกันบ้านด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวครูคนนี้จะมาดูนะคะ ไม่ได้มาตรวจนะ <laughs> มาดูนะ เดี๋ยวจะมาดูมาชมนะครับ ส่วนใครที่ติดโควิดนะครับ ก็มาดูคลิปนี้เผื่อจะได้แบบว่าเอาไปทำนะครับ ก็จะได้แบบว่ามีมุมความสุขเพิ่มนะครับ มุมความสุขเล็กๆนะครับ การเล่นบอนไซนี่มันมีความสุขจริงๆนะคุณผู้ชมนะ ถ้าใครยังไม่เล่นลองดูนะคะ ลองเล่นดูนะ มันจะมีความสุขมากนะครับ แล้วก็จะสละเวลาของเราที่เหลือที่ไม่ค่อยที่แบบว่าเป็นเวลาที่ว่างนะครับ เราก็มาเล่นได้นะคะ มีความสุขนะอ่ะก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ ชื่ออะไรล่ะ อันเนี้ย ลืมไปแล้วไง ลืมไปแล้วไง เห็นไหม เป็นคนความจำสั้นนะครับ เพรมหน้าราก เพรมน่าเสริมราก น้องต้องมีคำว่าน้อง น้อนเพรมน่าเสริมราก EP 2 นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารากหลังจากที่เขาเจริญเติบโตแล้วนะคะ รากจะสวยเพียงใดนะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับสำหรับวันนี้จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ